เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกัน เริ่มที่เรื่องนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องของลิซ่ากับความเลิศความปังนั่นเองหลังจากที่ลง IG ไปเนี่ยแฟนคลับนะครับที่อยู่ที่เกาหลีใต้ออกมาพูดถึงลิซ่ากันตั้งกระทู้ขึ้นมาเลยนะครับลิซ่า Instagram Update is pretty นะครับบอกว่าลิซ่าใน Instagram ที่เพิ่งจะลงใหม่อัปเดตล่าสุดนี้เนี่ยสวยสุดสวยมากสวยเกิน คนเข้ามาดูกระทู้เนี่ยเกือบหมื่นเลยนะครับหลังจากที่ตั้งกระทู้ไป และแน่นอนว่าคอมเมนต์เนี่ยก็มาเพียบเลยนะครับหลายๆคนก็บอกว่าลิซ่านั้นเนี่ยสวยมากๆ ดูสนุกสนานสุดๆ เห็นแล้วเนี่ย enjoy กับชีวิตตอนนี้มากเลยบางคนก็บอกนะครับว่าลิซ่าตอนอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าไม่ได้อยู่ในเกาหลีเนี่ยดูเป็นตัวของตัวเองดีจัง ชอบรอยยิ้ม ชอบ mood ของลิซ่าที่อยู่ต่างประเทศ อยากให้เป็นแบบนี้ไปนานๆ บางคนก็บอกว่ารูปของลิซ่านั้นเนี่ยมันเจ๋งมากๆ ไม่รู้ว่าถ่ายยังไง หรือว่าจะต้องเป็นเฉพาะลิซ่าเท่านั้นถึงจะเจ๋งแบบนี้ และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าลิซ่าใน Instagram เนี่ยสวยฉีกไปจากไอดอล K-pop ที่มีมา ชมยันพี่เดียนาเลยนะครับว่าผู้หญิงที่อยู่กับลิซ่าใน Instagram เธอสวยมากเลย ผู้หญิงไทยทำไมสวยขนาดนี้ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันจริง ๆ หรือเปล่า สวยหมดสวยจริงๆนะครับพี่เดียนาก็สวยลิซ่าเนี่ยก็สวยปัง และทั้งคู่เนี่ยก็แต่งตัวแบบว่าสาวปารีเซียงสุดๆ แม่เกาบอกว่าลิซ่าแต่งตัวแบบนี้ไม่เคยเห็นแต่งอย่างนี้ในเกาหลีเลย อยากเห็นลิซ่าใกล้ๆว่าจะสวยแค่ไหนเพราะว่าแค่ในรูปเนี่ยก็เกินความสวยไปมากแล้วนะครับชมลิซ่ากันเพียบ so pretty จริง ๆ มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เมื่อสื่ออย่างทางต่างประเทศเนี่ยได้พูดถึงลิซ่าเอาไว้รวมไปถึงคนดังคนปังมากมายเลยนะครับ บอกว่าลิซ่ารวมไปถึงแบมแบมซีนุนิวนะครับแม่บิยอนเซ่เอ้ยได้มีการแต่งหน้าหรือว่ามีเมคอัพเนี่ยที่ปังสุดๆนะครับเป็นลุคเด็ดเลยของปี 2023 และจะเริ่มต้นปีใหม่ที่ปังกว่าเดิม จึ้งกว่าเดิม แล้วก็เด็ดเผ็ดมากกว่าเดิมนะครับ พูดถึงไว้ว่าเป็น the best makeup looks of 2023 นะครับลิซ่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกพูดถึงว่ามีเมคอัพที่ปังมาก ๆ จากการออกงานในปี 2023 ที่ผ่านมา และสื่อเนี่ยก็เลือกใช้นะครับรูปของลิซ่าเดรสดำโบใหญ่จากงานบูการีที่สวมเครื่องเพชรเครื่องอัญมณีแบบปัง ๆ เลยนะครับ สวย สวยมากสวยจริง ๆ สวยแบบว่าสุดแล้วนะครับเมคอัพเนี่ยประทับใจแฟนคลับมากว่าลิซ่าออกงานมันต้องแบบนี้มันต้องแต่งแบบนี้ถึงจะเลิศและก็ปังจริงๆนะครับเป็น the best makeup สำหรับ 2023 ที่ผ่านมาเลย และรอดูกันดีกว่าว่าปีนี้เวลาที่ลิซ่าออกงานเนี่ยเขาจะมาสร้างเรื่องสร้างราวอะไรไว้ได้อีกนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าและเรื่องราวปังๆที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย สวัสดีครับ